สวัสดีครับเย็น ยามเย็นนะครับวันนี้มาอัปเดตหอยเชอรี่กันครับผมไปเก็บหอยเชอรี่มา เยอะมากครับน้ำฝนตกน้ำหอยเชอรี่มาผมเลยมาเก็บแยก หอยเชอรี่สีทองนะครับ นี่ครับ แยกหอยหอยเชอรี่สีทองไว้ เลี้ยงครับเพาะพันธุ์
อะไร
ครับ นี่ครับหอยเชอรี่สีทอง
แมวมันไม่ได้ขี้
นี่ครับ เยอะมากครับค่อยๆคัดแยกนี่ครับ สีทองครับ กำลังคัดแยกอยู่นะครับ นี่ครับค่อยๆคัดแยกเยอะมากผมไปเก็บมาสองกระสอบ อันนี้น่าจะเป็นหอยโข่งตัวใหญ่ นี่ครับ นี่ครับดูแล้ว ดูครับ ไปเก็บมาเยอะมากครับ นี่ครับ เต็มกระบะเลยครับดูดิครับสองกระสอบสามกระสอบนี่ครับยังคัดแยกไม่หมดนะหอยเชอรี่สีทองผสมกันเยอะมาก ผมจะคัดหอยเชอรี่สีทองมาไว้เพาะพันธุ์นะครับไว้เลี้ยง จะได้ไม่ต้องไปซื้อนะครับ
ดูขี้แมว
นี่นะครับหอยเชอรี่สีทองกำลังคัดแยก
มันไม่เคยขี้แบบนี้หรอก
นี่ครับเต็มเลยครับ
แบบดูเอานะ
เยอะมากครับ ผมเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้น้ำท่วมครับฝนตก เยอะมากครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับหาจากธรรมชาติเอา เพราะแถวบ้านผมเยอะมากครับหอยเชอรี่ มันก็กำลังขยายพันธุ์ลูกๆมันเยอะมันเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สีทองนะครับ นี่ครับ นะครับดูที่เนื้อมันครับผมก็ ดูที่เนื้อมันว่าเป็นสีทองผมก็แยกแยกเอา นี่ครับอันนี้ก็หอยเชอรี่ธรรมดาครับผสมกันหอยโขงหอยอะไรก็เก็บมาหมดเลยครับเยอะมาก พอน้ำท่วมมันก็ มันก็แยกมาครับ ทองหรือเปล่าไม่ทองอันนี้เนื้อขาว หาจากธรรมชาติเอานะครับของผมแล้วผมก็จะเพาะพันธุ์เลี้ยงดูว่ามันจะขยายพันธุ์ ได้เยอะขนาดไหนนะครับ
เดี๋ยวหนูช่วยป๊าป๊าดูคน
ส่วนหอยไอหอยเชอรี่ที่ผมเอามาเทก่อนหน้านั้นไข่เต็มเลยครับที่ผมถ่ายดู ช่วงนี้ฝนตกผมเลยไม่ค่อยเปิดเครื่องโทรศัพท์เพราะอยู่เถียงนานะครับ อยู่เถียงนา เพราะมีฟ้ามี ไม่มีสายล่อฟ้านะครับมี ฟ้าผ่านะกลัวฟ้าผ่าเลยไม่เปิดนะครับ ไข่ก็ยัง นี่ครับเต็มเสาเลยครับ เต็มเลยครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นะครับเต็มเสาเลยครับไข่ไข่เยอะมาก น้ำก็ ฝนก็เออล้นมามันก็เลยข้างๆก็เลยเปียกน้ำหมดเลย นี่ครับ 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 เต็มต้นเลยครับเต็มเสาไม้เลยครับ ไม้ที่ผมปักไว้อันนี้ก็เริ่ม จะ แตกแล้วนะครับลูกมันก็เริ่มร่วงเริ่มอะไรมั่งแล้วแต่หอยในนี้ก็กินมั่งรอดมั่งนะครับผมก็ดูอยู่ หอยผมก็หลุดไปเยอะเลยนะครับ ทำตะข่ายไม่ดีน้ำมันมาฝนตก หลุดไปทุ่งนาครับไข่หอยเต็มทุ่งนาเลย แม่ก็เลยบ่นให้เดินเก็บอะตามต้นข้าวอะไข่เต็มยาวถึงนู่นเลยครับ เดินเก็บกันสองวันยังไม่หมดนะครับ เจอมั่งไม่เจอมั่งเดี๋ยวค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บกลับมานะครับ จากที่หอยเยอะๆนะครับตอนนี้ <laughs> ล่อยหลอ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นเย็นนี้นะครับอัปเดตหอยเชอรี่นะครับ สวัสดีครับ